ครับมาดูบอร์ดตัวอัปโหลด บอร์ดอัปโหลดครับ เป็น ไอ ซี เบอร์ ซี เอช สามสี่ศูนย์สี่ ครับ ไอ ซี ตัวนี้มันต้องใช้คริสตัลนะครับ ผมก็มี อันนี้เพิ่งออกแบบเสร็จเลยว่าจะ ทำขายได้ มีใครสนใจไหม ก็เดี๋ยวรอดูครับ อันนี้เป็น schematic ครับ เปิดเผยได้เลย วงจรไม่ละซับซ้อน ถ้า ถ้าเป็นตัวที่มันไม่ใช่โมเดล C เราต้องต่อคริสตัลตรงขาเจ็ดขาแปดนะ อันนี้ก็เป็น ยู เอส บี C ครับ สิบหก pin ก็ต่อนี่ไง แล้วก็ connector ก็เป็น ตัว ที่เป็นหก pin ตรงนี้ครับ มันจะต่อเข้ากับร่องของบอร์ดผมได้พอดีเลยแบบนี้เลย โอเคครับ ติดตามด้วยครับสำหรับ ตัว pcb สำหรับ บอร์ดอัปโหลดครับ ขอบคุณครับ